ก่อนอื่นนะในนามของเจาะลึกทั่วไทย
ค่ะ
Inside Thailand ต้องกราบขออภัยในความผิดพลาดเป็นอย่างสูงทีเดียวจำได้ไหมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
เราได้สัมภาษณ์ผู้การจรูญเกียรติปานแก้ว
ค่ะ
ผู้การจรูญเกียรติเป็น ผู้การ ตำรวจปปป.
ค่ะ
มีหน้าที่ จับคดีทุจริตนี่แหละ
ใช่แล้ว
ปลายสัปดาห์ที่แล้ว ผู้การจรูญเกียรตินำคณะบุกไปที่ม.บู
มหาวิทยาลัยบูรพาชลบุรี
ไปแจ้งข้อกล่าวหาเอากับระดับคณบดี
ค่ะ
คณะ รัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ม.บู
ใช่ค่ะ
แต่ระหว่างสัมภาษณ์นั้นเราได้เอาภาพของคณบดีขึ้นจอ
ค่ะ
ปรากฏว่า มีข้อผิดพลาดทางเทคนิค
ใช่ค่ะ
ไปหยิบฉวยเอาภาพของดร.โอฬารถิ่นบางเตียว ดร.โอฬารถิ่นบางเตียวเป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ของม.บูก็จริง
ประจำ ใช่เป็นอาจารย์ประจำในคณะ
ไม่ใช่คณบดี
ใช่คนละบุคคลกัน
และก็ไม่ใช่บุคคลที่ถูกตำรวจบุกรวบ
ค่ะ
ไม่ใช่บุคคลที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาทุจริต
คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้แหละไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆแต่ภาพที่เรานำเสนอเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนเพราะในเนื้อหาข่าวเราไม่ได้มีการเอ่ยชื่อถึงอาจารย์ดร.โอฬารเลยแต่อย่างใดนะไม่ได้เกี่ยวข้องนะณวันนั้น
ไม่ได้เกี่ยวเลย เกิดข้อผิดพลาดไปเอารูปของดร.โอฬารถิ่นบางเตียวขึ้นจอแม้จะเบลออะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพี่เพื่อนน้องในม.บูเห็นหน้าก็พอจะรู้ว่าเอ๊ะนี่ไม่ใช่คณบดีนี่
ใช่ค่ะแต่ว่าทำให้เกิดความเข้าใจผิดสำหรับหลายคนที่ไม่รู้ก็ไปคิดว่าอาจารย์โอฬารไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยขออภัยมาที่นี้ด้วยนะคะก็แก้ไขข้อมูลที่ถูกต้องนะว่าวันนั้นเรานำเสนอภาพผิด
โอเค ต้องกราบขออภัย ต้องกราบขออภัย
ค่ะ
ต้องกราบขออภัย ต้องกราบขออภัย ใน Facebook ของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เราก็ได้ล้อมกรอบเราก็ได้ขึ้นข้อความ แสดงความเสียใจแล้วก็กราบขออภัยนะครับ
เป็นอย่างสูงนะคะก็
นะ โอเค
ยืนยันข้อมูลที่ถูกต้องเป็นเช่นนี้ค่ะ
สรุปก็คืออาจารย์โอฬารไม่ได้เกี่ยวกับคดีนี้เลย
ไม่ได้เกี่ยวเลยแค่ภาพที่นำเสนออาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้แต่เนื้อหาข่าวใดๆเราไม่ได้เอ่ยชื่ออาจารย์ดร.โอฬารแต่อย่างใดไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้แต่อย่างใดทั้งสิ้น
มันมีปัญหาที่ภาพที่หยิบฉวยมาประกอบข่าว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
เท่านั้นเอง
ใครไปเข้าใจอาจารย์ผิดก็โปรดเข้าใจถูกต้องเป็นเช่นนี้แหละ
โอเค จบ